สวัสดีค่ะ ผู้เข้าประกวดหมายเลขหนึ่งนางสาวเรือนทองบำรุง น้องแตงกวา บ้านนางงามส่งเข้าประกวดค่ะ และในวันนี้น้องแตงกวาอยู่ที่เตาเซเรนค่ะ แหล่งรวมของฝากและสินค้าโอท็อปมากมายนะคะ ที่ใหญ่ที่สุดในอีสานใต้ค่ะ ค่ะและน้องแตงกวาเองนะคะ ก็อยากจะแนะนำนะคะเป็นกุนเชียง ห้า ดาวนะคะ สินค้านะคะขึ้นชื่อของร้านกุนเชียง ห้า ดาว รสชาติอร่อยรับรองว่าถูกปากทุกๆคนเลยค่ะ นอกจากจะเลือกซื้อของฝากกันเสร็จแล้ว น้องแตงกวาก็อยากจะเชิญชวนทุกท่านนะคะ มาร่วมงานเทศกาลของดีอำเภอปราสาทและงานกาชาดประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ค่ะ และอย่าลืมนะคะมาให้กำลังใจสาวงามในการประกวดธิดาปราสาทในวันที่ สิบสอง ธันวาคม ตั้งแต่เวลา สิบแปด นาฬิกาเป็นต้นไป มาร่วมชมร่วมเชียร์ไปกับสาวงามกันเยอะๆนะคะ ขอบคุณค่ะ